ลึกไม่หมดไม่พร่องเลย ปีใหม่โอ้โหอุดมกว่านี้แน่ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม อ่า มาจากไหนมั่งล่ะเนี่ย ร้อยเอ็ดหมดเลยเหรอ อ๋อร้อยเอ็ดหมดเลยเจ้าเดียวเหรอ เหมาเจ้าเดียวเหรอ อ๋อ อ๋อที่คตบูรณ์ด้วย อืม เอ้าว่าไง
ครับท่านครับ วันนี้นะครับเนื่องจากว่าร้อยเอ็ดอโศกนะครับ ตั้ง โรงเรียนแพทย์แผนไทยสาขาศรีสาโศก
อ๋อ
รุ่นแรกเป็นรุ่นที่หนึ่งครับมีผู้สมัครเรียน เจ็ดสิบเจ็ดคนครับท่าน
อันนั้นน่า
แต่ว่าจบที่มา งานพ่อครูวันนี้สามสิบสี่ครับจบสามสิบสี่แต่มาสามสิบสองครับท่านครับ
อ๋อ
เพื่อมาขอกราบพ่อครูครับเป็น เป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทยและหมอพื้นบ้านร้อยเอ็ดอโศกรุ่นที่หนึ่งครับท่านครับ
อ๋อ รู้สึกว่าพวกเราจะดีนะตรงตอนเนี้ย ฟิตกันเรื่องหมอพื้นบ้านนั่นหมอแผน แผนไทยพื้นบ้านกัน ดูหลายที่นะนี่เป็น เป็นถึงสิบมั้งสิบจุดสิบจังหวัดสิบแห่ง กว่าจะกว่าสิบ คือคักกันดีเลยเอาให้ดีๆเอาให้ขึ้น ขึ้นหน้า ขึ้นไม่ใช่อะไรเราก็ทำให้มันจริง อ่าใครป่วยจะตายมารักษาหายหมดใครป่วยจะตายมาหายหายหมดเลย
กำลังจะรับสมัครรุ่นที่สองครับวันที่ยี่สิบแปดมกราคมท่านเดี๋ยวนี้มีผู้สมัครมาแล้วสามสิบท่าน
เออ เอาเลยเอาเลย เอาให้ดีตรวจสอบให้ดีๆครับสร้างให้เกิด รู้จักธาตุอะไรธาตุอะไรหยิบมา มานี่ปั๊บจับปุ๊บโอ้ย ยานี่ธาตุนี่ จับปุ๊บ หายปั๊บอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ้าวลองดู อ้าวเต็มที่เลย
ขอสรุปคำพ่อครูสั้นๆครับสำหรับแพทย์แผนไทยครับท่าน
อ่ะ
ขอสรุปพ่อครูจังๆครับท่าน ไม่ไม่ดังครับท่าน
อ้าวพูดไม่ตรงปากเท่าไหร่มันเอียงเอียง มันเอียงเอียงมันไม่ตรงปาก
ไปได้ยัง
เก้าสิบ
รอรอ
ครับเพื่อที่มากราบพ่อครูวันนี้นั้นนะครับเป็นความตั้งใจของนักศึกษาแพทย์แผนไทย
อ่า
ทุกท่านนะครับบางบางบางคนก็ยังไม่เคยเจอพ่อครูตัวเป็นๆสักที
ยังไม่ไม่เคยเจอ
ก็ ไม่เคยเจอตัวจริงๆครับวันนี้
โอ้
นะครับโดยนำโดยท่านอาจารย์ควันดินสิงห์คำอาเปิ้มนะครับ
เออ
ซึ่งเป็นครูประจำ ก็เป็นครูประจำแพทย์แผนไทยเป็นอาจารย์ของ ที่นี่หลายท่านก็อยากจะมากราบพ่อครูครับ ซึ่งวันนี้ เราก็มีศรัทธา หลายๆท่านก็มีศรัทธาที่จะร่วมสมทบกับพ่อครูอยู่บางส่วนนะครับ ให้พ่อครูได้สร้างเสริมเป็นที่อาศัยของมวลมนุษยชาติครับพ่อครูครับ
เอามาเลยให้มันแน่นนี่เลยสักเจ็ดล้านคน เอาให้แน่นพื้นที่เลยเจ็ดล้านคนเนี่ยมาพันกว่าไร่เนี่ย
พ่อครูครับขออนุญาตให้ ท่านปสวุฒิชัยซึ่งเป็นฝ่ายวิชาการของแพทย์แผนไทยร้อยเอ็ดอโศกนะครับซึ่งมาทำวิทยานิพนธ์และวิจัยของที่บ้านราชธานีครับปริญญาโท
เอา อ๋อเหรอ
ได้ถวายพ่อครูครับเป็นตัวแทนและก็เป็นผู้ทำ
อ๋อ เอาเอาเอา
เอกสารตำรา ภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยแปดสิบแปดตำรับครับเราจะแจกนะครับวันนี้ครับ
เอออ้าวสาธุอ่า
เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดครับท่าน
อ๋อเหรออ้าว
มาทำหน้าที่เป็นฝ่ายวิชาการให้ ให้นักศึกษาแพทย์แผนไทยและหมอพื้นบ้านของร้อยเอ็ดอโศกครับท่านครับ
อ้าวดี อืมช่วยกัน เออพวกเราก็ว่ากันไปก็ค่อยเป็นไป อาตมาอยู่อีกสักยี่สิบปีสามสิบปีก็คงดีอ่ะ ก็คงได้เห็นพวกเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองอะไรอะไรขึ้นไปอีกนะ เชื่อว่าเชื่อว่าจะรุ่งเรืองขึ้นด้วยกระแส กระบวนท่าแบบโลกุตระเรานี่แหละ ไปเสร็จแล้วก็เอาไปเที่ยวกัน ปีเก่าส่งปีเก่า ส่งปีเก่าไปต้อนรับปีใหม่ อะไรอะไรก็บรรยายไปหมดแล้วไปทบทวนเอารีรันอยากจะดูจุดไหนกดกดเอาเลย เนี่ยบันทึกไว้หมดแล้ว <laughs> พูดอีกก็วนเวียนเก่าเดี๋ยวจะเทศวันนี้ก็จะเทศ ฮะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็เทศอีกเดี๋ยวเทศดีๆวันนี้เทศ นะ อะไรนะ อ่าส่งท้ายปีเก่า จะเทศเรื่องวน จะเพศเทศเรื่องวน อ่าวนแล้วก็รน จะเทศเรื่องวนกับเรื่องรนเนี่ย เทศเรื่องวน
ครับพวกเราพร้อมกันกราบกราบลาพ่อครูเลยนะครับแล้วก็
อ้าวไปเที่ยวกัน
ตามมัธยาศัยครับ
อ้าวได้เวลาเขาเปิดเพลงกันอยู่แล้วนะ